ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็น indicator ก็คือ Moving Average of Oscillator นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมเขียนผิดนะฮะ เดี๋ยวขอแก้นิดหน่อยนะครับ Moving Average of Oscillator นะครับ ก็เป็น indicator ตัวหนึ่งที่สร้างมาจาก Moving Average นะฮะ แล้วทำให้มันเป็น Oscillator นะครับ โดยที่ การใช้งานนั้นก็ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายดายนะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่นิยมนัก เพราะว่าขั้นตอนนั้นค่อนข้างยุ่งยากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ลักษณะของมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับ MACD นะครับ เป็นเครื่องมือที่เรารู้จักดีนะฮะ ซึ่ง Moving Rate of Oscillator นี้ก็จะเป็นลักษณะของแท่ง Histogram นะครับ ที่ใส่เข้ามานะครับ ไม่มีความแตกต่างกันเลยกับ MACD นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะแปลกตาไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยค่าที่เราใช้นะฮะ ก็จะเป็นค่าที่ ไม่ได้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ผมก็ใส่เข้ามาเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็คือเป็น 20 40 ต่อ 5 นะครับ โดยที่จะประยุกต์ใช้กับความแตกต่างของราคานะครับ เดี๋ยวผมจะเซตค่าเป็น ค่ามาตรฐานก่อน เพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบได้กับ MACD นะฮะ อันนี้ผมใช้ในกราฟ 1 ชั่วโมง ซึ่งกราฟ 1 ชั่วโมงก็จะให้การแกว่งตัวที่ดีกว่า แล้วก็เร็วกว่าในฐานะการใช้เครื่องมือ Oscillator นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้วัดเทรนด์นะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาดูกันที่เครื่องมือนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันกับ MACD นะฮะ ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถใช้งานได้ค่อนข้างไม่ยากนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอา MACD ออกซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอา Moving Average of Oscillator นะฮะ สำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ที่นะฮะ แต่ว่าอย่าไปที่นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือ OSMA นี่ไม่ใช่นะ ต้องไปที่ในหมวดของ Oscillator นะฮะ แล้วก็ไปหาที่นี่ครับ Moving Average of Oscillator เสร็จแล้วเมื่อกี้เราตั้งค่าเป็นสีแดงฮะ อันต่อไปเราจะตั้งค่าเป็นสีเทานะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นสีเทาทั้งคู่ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะต้องทำให้มันแตกต่างกัน เพราะว่ามันจะมองเห็นได้ชัดนะครับ ทีนี้เรากลับตั้งค่าให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือค่า 20 ค่า 40 นะครับ ก็ถ้าสังเกตคราวก่อน ก็อาจจะจำได้ว่าผมก็เคยใช้ค่านี้เหมือนกันกับ Moving Average Divergence Convergence หรือว่า MACD นะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนค่าสีแดงนี่เป็นค่าราคาปิดนะฮะ ตรงนี้นะ ถ้าเราใส่ไปอีกอันนึงมันจะทับกันพอดี ทีนี้ อันนี้เราจะใส่เป็นราคาเปิด ถามว่าทำไมนะครับ ก็เพราะว่าราคาปิดกับราคาเปิดนั้นเป็นสัญญาณที่ให้สัญญาณที่ล่าช้ากันคนละแบบนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ เป็นสัญญาณที่ใช้ตัดกันได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเห็นความแตกต่างได้ชัดนะครับ อันนี้ ใส่ผิดที่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลากมานะครับ ก็ไปลากมาจากตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราต้องไปลากมาก็คือมาจาก Oscillator นะฮะ ตัวนี้นะฮะ Moving Average of Oscillator นะฮะ ลากมาใส่นะครับ ใช้ค่าเดิมเมื่อกี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทาใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็โอเคเข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลักษณะของมันก็จะเป็นเส้นทับซ้อนกันอยู่นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขออภัยเพื่อให้มันตรงกับ ภาพที่ใช้อยู่ใน อะไรอะอยู่ในบทความนะฮะ ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนให้มันตรงกันก่อนฮะ อันนี้ต้องเป็นสีเทานะครับ เดี๋ยวจะได้อธิบายกันเข้าใจได้ง่ายหน่อย นะครับ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นสีแดงนะครับ ที่ใช้กับราคาปิด ครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ตัว indicator 2ตัวนี้ มันก็จะ ทับซ้อนกันได้พอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาขึ้นและขาลงเราจะดูยังไงนะฮะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนค่านะครับเนาะ ก็เดี๋ยวขอให้มันค่าให้เหมือนกันหน่อย 20 40 แล้วก็ 5 นะครับ สำหรับ ผู้ใช้งานก็อาจจะเปลี่ยนสีอะไรก็ได้นะไม่ต้องไปตามผมนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีแถบขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะ ยกตัวอย่างว่าเราจะเข้าคำสั่ง buy นะฮะ เงื่อนไขการส่งคำสั่ง buy มี2ออเดอร์เนื่องจากว่าเราใช้มันในฐานะ oscillator นะฮะฉะนั้นเป็นความได้เปรียบนะครับที่เราจะ ทำการเขาเรียกว่า กำหนด order buy order sell นะฮะโดยการใช้ตัว histogram เป็นตัวกำหนดนะครับนั่นคือถ้าเกิดว่าความยาวของแท่ง histogram เนี่ยนะฮะ มันสั้นกว่าแท่งก่อนหน้านะฮะอันนี้คือมันยาวกว่าใช่ไหมฮะถ้าเป็นขาลงมันจะยาวกว่านะครับ คือค่า MACD มันจะติดลบ เวลาเราจะส่งคำสั่งเนี่ยเราจะต้องส่งให้ ค่า moving average oscillator เนี่ยอยู่ต่ำกว่า0นี่คือเส้นศูนย์นะ เส้นศูนย์อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเราต่ำกว่าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเงื่อนไขก็คือตัวเนี้ยมันต้องหดกลับอย่างนี้เป็นเส้นโค้งนะฮะแล้วก็จะเห็นเป็นเส้นสีเทาๆนี้โผล่ขึ้นมา นั่นคือจุดที่เราให้ส่งคำสั่ง buy ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งคำสั่ง buy พอส่งคำสั่ง buy ปุ๊บเราก็รอครับรอจนไปจนถึงมันไปถึงเส้นศูนย์ พอมันไปถึงเส้นศูนย์ปุ๊บเราก็สามารถตั้ง take profit ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็เรียกว่าอย่าไป โลภมากนะครับ เพราะจะทำให้มัน ไม่กำไรนะเพราะถ้าเกิดว่าไปรอมันเปลี่ยนเนี่ยฮะเห็นไหมมัน พอมันเปลี่ยนปุ๊บมันก็กลายเป็นขาลงไปซะแล้วฮะก็คือเราไม่ได้กำไรนะฮะในเทียบกับราคา เพราะฉะนั้นให้ดีที่สุดก็เอาง่ายๆครับก็คือ เอาตรงที่จุดกึ่งกลางตรงนี้นะฮะก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงราคาที่ มากมายนะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ง่ายนะครับเอาแค่นี้นะครับ สำหรับสัญญาณ sell ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะฮะก็คือ เราจะต้องไป ดูกันที่ค่า moving average oscillator เนี่ยสูงกว่า0นะฮะเสร็จแล้วก็มีสีเทาเกิดขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะทำการ sell ณจุดที่มันมีสีเทาเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็รออเดอร์มาจนถึง จุดศูนย์นะแล้วค่อยทำการ take profit นะ หรือนะฮะเพื่อที่จะขยายสัญญาณให้มันได้กำไรเพิ่มอีกสักหน่อยนะฮะเราสามารถ ใส่ take profit ไปหลังจากที่มันเกิดขึ้น อย่างเหตุการณ์เนี้ยประมาณสักแท่ง2แท่งก็ได้ครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับทำให้เราได้จุดออกที่ดีมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่า indicator ประเภทนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้น ในบางจุดเนี่ยมันอาจจะทำให้มันเคลื่อนไหวได้เร็วเกินไปนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะเนี่ยนะฮะอันเนี้ยมันเป็นขาขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่จริงๆแล้วเป็นยังไงฮะมันยังไม่ขึ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดของระบบที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือต้องมีการป้องกันความเสี่ยงโดยการใส่ stop loss เข้าไปนะฮะเพื่อที่จะลด ทอนความเสียหายที่เกิดจากการเทรดของเราได้นะครับ ก็ indicator ตัวนี้ยังไงก็ตามมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือต้องป้องกันความเสี่ยงนะครับก็ต้องขอฝากไว้ เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ Indicator Oscillator สวัสดีครับ